สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะเจอกับเราสองคนในเช้าๆแบบนี้นะครับในรายการ
<laughs>
Road to Euro
เย้
รายการที่พาคุณผู้ชมนั้นไปอุ่นเครื่องไป warm up
ครับ
ร่างกายให้พร้อมในการที่จะไปติดตามชมฟุตบอลยูโร 2012 ที่ต้องบอกว่านับถอยหลังได้แล้วนะ
ใช่ครับพี่ป๋องใช้คำถูกแล้วเพราะว่ามันใกล้เข้ามาแล้วครับกับฟุตบอลยูโร 2012 ไม่น่าเชื่อผ่านไปค่อนข้างจะรวดเร็วนะพี่ป๋องนะ
ถูก
แล้วเวลาตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเหลือไม่ถึง1เดือนแล้วนะครับเราก็จะได้ชมกันสดๆแล้วสำหรับฟุตบอลยูโร
พูดถึงการชมก่อนฮะ
อ่ะฮะ
สามารถติดตามชมได้ทางช่องไหนบ้าง
ได้ครับคือตอนนี้ต้องบอกว่าฟุตบอลยูโร 2012 ครั้งนี้เนี่ยเป็นการร่วมมือกันนะครับระหว่าง GMM Grammy รวมไปถึงไทยทีวี4ช่อง 3 ททบ
ครับ
5 และ Modern Nine TV ครับจับมือร่วมกันทำให้เราได้ชมเกมสดๆกันครับผม
นะแบบติดขอบจอเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
สดทุกแมตช์สดทุกวินาทีเลยทีเดียว
ครับ
นะครับก็ติดตามชมกันแล้วกัน
ครับ
นะครับมาว่าถึงประเด็นวันนี้ก่อน
ประเด็นวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักเตะที่เราคุ้นชื่อคุ้นหูแต่ว่าเริ่มที่จะโรยรา
เรื่องอะไรดี ครับ
แล้วก็จะแขวนสตั๊ดละ บางคนนี่ถึงกับแขวนไปแล้วก็มี
ยกตัวอย่างเช่นล่าสุดผมอ่านข่าวเจอโซแคมเบล
นะฮะ อ่านหนังสือออกครับ คุณอ่านหนังสือออกฮะ
พอสะกดเป็น <laughs> โซแคมเบล
อ่า
นักเตะผิวสีทีมชาติอังกฤษเคยเล่นอยู่กับสเปอร์
ครับ อืม
อาร์เซนอล
ฮะ
นี่ล่าสุดก็เอาสตั๊ดไปแขวนตรงกำแพงบ้านเรียบร้อย
แต่ว่าเขายังเตะบอลอยู่แต่แขวนสตั๊ดเฉยๆ
ยังเตะบอลอยู่ คู่โปรดของเขาเอาไปแขวนไว้
<laughs> ไม่ใช่เขาหมายถึงเลิกเล่นเลยหมายถึงเลิกเตะฟุตบอลเลยเลิกเล่นอาชีพฟุตบอลไปแล้ว
ครับ ไม่เล่นเลยเหรอ
ไม่เล่นไม่เล่น
กับลูกกับหลานชวนเตะ
กับลูกกับหลานเนี่ยเล่นหมายถึงอาชีพนักฟุตบอลนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยเขาไม่เล่นแล้วเขาก็ไปเอาดีทางอื่นแทน
อ๋อ
อย่างคนอื่นๆก็มีอย่างพวกรุดฟานิสรอย
ครับ
อดีตกองหน้าแมนยู
ใช่
เรอัลมาดริดนี่ก็ประกาศแขวนสตั๊ดแล้ว
เหรอฮะ
เลิกเล่นแต่กับลูกกับหลานก็น่าจะยังเล่นเหมือนเดิม
ครับผม
นะฮะคาคาคาราเซ่ของมิลานใช่ไหมคนนี้เคยอยู่กับมิลานตอนนี้ก็แขวนสตั๊ดแล้วเหมือนกัน
เป็นไง
หลายคนที่เริ่มที่จะแขวนสตั๊ดแล้วไม่น่าเชื่อมันผ่านไปเร็วเหมือนกันนะพี่ป๋องนะ
และแต่ละคนที่แขวนสตั๊ดส่วนมากอายุนี่ก็30กว่า
ครับ
บางคนเฉียด40นะ แล้วก็ปีนี้ต้องบอกว่าชมนะฮะอย่างเช่นสโมสรเอซีมิลาน
เนี่ยหลายคนเลยล่ะ
เหล่าบรรดาซุปตาเขาทั้งหลายแหละเนี่ย ยังไม่ได้แขวนนะแต่ว่าร่ำจะแขวน
ครับ ใกล้ละใกล้ละอย่างพวกปิปโป้อินซากี้
ครับ
คาเรนเซดอฟพวกนี้เนี่ยยังไม่แขวนแต่ก็ใกล้
ครับ
อย่างราอูกอนซาเลสย้ายจากมาดริดไปอยู่ชาลเก้ตอนนี้ล่าสุดก็คือไปกาตาร์เลย
ครับ ไปกาตาร์ทีมอัลซาด
ใช่ครับ
นะฮะ
ก็เล่นอีกสักปี2ปีไปโกยเงินกันต่อ
เรียบร้อย
พวกนี้คืออยู่ในช่วงปลายการค้าแข้งแล้วปลายอาชีพการค้าแข้งแล้ว
นะ
เร็วนะเร็วนะ
ครับ แล้วก็บางคนผมเชื่อเลยนะว่านักเตะที่เก่งๆนะพอแขวนสตั๊ดเสร็จปั๊บนะเดี๋ยวก็ไปเอาดีทางโค้ชและเดี๋ยวก็กลับมาเป็นกุนซือ
ครับ ครับ
สโมสรฟุตบอลอีก
ไออย่างพวกที่เลิกไปแล้วหรือว่าใกล้เลิกอย่างที่เราได้พูดชื่อไปเนี่ยมีคนไหนที่พอจะเป็นกุนซือได้ไหมในมุมมองพี่ป๋องนะอย่างพวกราอูตอตติเดลเปียโรพวกนี้ใกล้เลิก
ครับ
พอจะเป็นได้ไหม
ให้พี่เดานะพี่มองไปถึงมาร์คฟานบอมเมล
นะฮะ บุคลิกได้
บุคลิกได้
บุคลิกได้บุคลิกได้ตอตติได้ไหม
ตอตติก็น่าจะได้นะ
นี่เคยเตะบอลโลเตลลี่ล่วงมาแล้ว <laughs> เกรียนนักใช่ไหมเตะให้ล่วงเลย
<laughs> อ้าวก็ติดตามข่าวกันไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะมาอัปเดตในทุกเช้าแบบนี้ก็แล้วกันแล้วก็ในวันนี้นะครับ2ช่วงจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นช่วงของยูโรเครซี่
ครับ <laughs> ครับผม
วันนี้เราจะพูดถึงทีมตราไก่
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ลองไปนึกกันเล่นๆก่อนช่วงเบรกเนี่ยฝรั่งเศสจะนึกถึงอะไร
ผมว่าไก่อะโดดเด่นที่สุด
ฮะ
ไก่เนี่ยโดดเด่นที่สุด
โอ้ไม่ต้องไปฝรั่งเศสแล้วครับ ไม่ต้องไป
แถวบ้านเราก็มี
ใช่ฮะ
อร่อยอร่อย
ยิ่งหาดใหญ่นี่ไก่ทอดหาดใหญ่ไง
โอ้โห น้ำจิ้มนะ
โอ้โห
รสเด็ดมากเลย
เยี่ยมเลย
แล้วก็ช่วงของยูโรคอร์เนอร์แล้วก็จะมีกูรูมานั่งพูดคุยวิเคราะห์กันนะครับติดตามกันแล้วกันในช่วงหน้าช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวครับ
กูรู ครับ
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ฮอนด้า วัสลีนเมน